เชิญท่านภัสริน รามวงศ์ครับเชิญครับ
เรียนท่านประธานที่เคารพค่ะดิฉันภัสริน รามวงศ์ค่ะผู้แทนคนบางซื่อคนดุสิตพรรคก้าวไกลค่ะวันนี้ดิฉันขอร่วมอภิปรายสนับสนุนให้เกิดการรับรอง พระราชบัญญัติคุ้มครองและก็ส่งเสริมวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์ค่ะวันนี้ดิฉันอยากจะขอพูดถึงนักปกป้องสิทธิที่กล้าหาญผู้ที่กล้าเรียกร้องให้เกิดการคุ้มครองสิทธิต่างๆให้เกิดความยุติธรรมกับกลุ่มชาติพันธุ์ค่ะให้มีสิทธิ์ที่จะดำรงรักษาวิถีชีวิตดั้งเดิมค่ะวันนี้นะคะดิฉันขอให้โอกาสนี้นะคะเป็นการสรรเสริญนักต่อสู้เพื่อสิทธิมนุษยชนชนเผ่าค่ะเวลาเราพูดถึงสิทธิสตรีชนเผ่านะคะหลายท่านคงจะนึกถึงความล้าหลังการขาดการศึกษาความยากจนแต่ที่จริงแล้วค่ะสถานการณ์เชิงบวกของผู้หญิงชนเผ่าเนี่ยพวกเขาได้อยู่ท่ามกลางธรรมชาติวัฒนธรรมประเพณีความอบอุ่นในชุมชนมีภูมิปัญญาท้องถิ่นดำรงชีวิตแบบชนพื้นเมืองภูมิปัญญาแบบดั้งเดิมค่ะและช่วยส่งเสริมการอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่นทั้งภาษาเรื่องเล่าเพลงนิทานกลอนภาพพื้นเมืองอันล้ำค่าค่ะ ดิฉันขอยกกรณีชุมชนบ้านแม่สามแลบนะคะพื้นที่นี้ต้องเผชิญกับผลกระทบจากความขัดแย้งการใช้อาวุธสงครามมายาวนานค่ะมากกว่า 50% ยังเป็นบุคคลไร้สัญชาติจึงถูกจำกัดสิทธิ์หลายอย่างค่ะถูกเลือกปฏิบัติไม่สามารถเข้าถึงสวัสดิการแห่งรัฐได้ถูกละเมิดสิทธิทางด้านทรัพยากรซึ่งหลังจากถูกกำหนดให้เป็นเขตอุทยานแห่งชาตินะคะชาวบ้านเนี่ยถูกผลักให้ไปตั้งบ้านเรือนอยู่ในที่ที่ไม่ปลอดภัยหลายครั้งมีน้ำที่ไม่สะอาดค่ะเจอกับดินถล่มอุทกภัยไฟไหม้ต้องตั้งบ้านเรือนโดยที่รัฐก็ไม่ได้รับความช่วยเหลือค่ะ นอกจากนี้ค่ะยังได้รับผลกระทบจากโครงการพัฒนาภาครัฐค่ะเช่นเขื่อนแม่น้ำสารวิน7เขื่อนค่ะโดยที่ผู้นำในชุมชนไม่ได้รับทราบทำให้ชาวบ้านเนี่ยรู้สึกไม่ปลอดภัยถ้ามีการสร้างเขื่อนชาวบ้านก็ต้องถูกขับออกจากพื้นที่ที่ดินทำกินและบ้านเกิดค่ะในขณะที่ไม่มีอาชีพมีความกังวลว่าลูกหลานจะอยู่อย่างไรนอกจากนี้การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศฝนแล้งต้องพึ่งพาป่าก็ถูกกีดกันไม่สามารถเข้าไปใช้ป่าได้ค่ะไม่มีน้ำสะอาดที่เพียงพอผู้หญิงยังเป็นคนที่ต้องหาบน้ำค่ะและเมื่อเกิดปัญหาฝุ่น PM 2.5 ก็ไม่สามารถเข้าถึงอุปกรณ์ป้องกันได้ค่ะไม่ได้รับการคุ้มครองและผู้หญิงหรือคนที่มีความหลากหลายทางเพศก็เผชิญกับการใช้ความรุนแรงจากวัฒนธรรมชายเป็นใหญ่เช่นเมื่อผู้หญิงเข้าไปหาอาหารในป่าก็กลับถูกใช้ความรุนแรงทั้งที่ต้องนำหาอาหารนี้มาเลี้ยงครอบครัวค่ะอีกทั้งเด็กผู้หญิงจำนวนมากก็ยังถูกบังคับให้แต่งงานก่อนวัยอันควรค่ะ ผู้หญิงชนเผ่ามีบทบาทสำคัญในการทำงานร่วมกับเครือข่ายประชาสังคมต่างๆเสมอมาค่ะทั้งเครือข่ายเยาวชนสิทธิสตรีและการขับเคลื่อนสิทธิในที่ดินของชนเผ่าในเมื่อทุกเรื่องมีผู้หญิงเกี่ยวข้องก็ควรมีตัวแทนผู้หญิงเข้ามาสะท้อนปัญหาผู้หญิงมีบทบาทมีส่วนร่วมในทุกระดับการตัดสินใจค่ะมองปัญหาได้อย่างรอบด้านสร้างกลไกที่เอื้อให้ชนเผ่าพื้นเมืองได้เป็นผู้กำหนดชีวิตของเขาเองค่ะ เรามีพี่น้องชาติพันธุ์หลากหลายค่ะทั้งกะเหรี่ยงมอญจีนมาเลที่มีภาษาวัฒนธรรมเป็นของตนเองแต่ที่ผ่านมาค่ะอัตลักษณ์เหล่านี้ถูกกลบโดยรัฐไทยมาโดยตลอด ครอบงำและผลักไสให้เขาเป็นคนอื่นมาโดยตลอดค่ะท่านประธาน ดังนั้นการมีกฎหมายสภาชนเผ่าพื้นเมืองจะสามารถการันตีการมีส่วนร่วมที่มีความหมายทั้งผู้หญิงเด็กเยาวชนชนเผ่าพื้นเมืองรวมถึงผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศด้วยค่ะท่านประธานในการผลักดันเชิงกฎหมายและนโยบายที่เกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตและพัฒนาสิทธิมนุษยชนในทุกระดับ โดยการให้ความสำคัญกับการมีตัวแทนการสนับสนุนและการตอบสนองต่อเสียงความต้องการตลอดจนข้อเสนอแนะเหล่านั้นค่ะ ดิฉันจึงขอสนับสนุนและขอให้เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านให้ความสำคัญในหลักการนี้ค่ะท่านประธานขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณ